ปัญหากฎหมายเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมทางอาญาที่ไม่เป็นไปตามหลักการสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ในคดีอาญาให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิด และก่อนมีคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่าบุคคลได้กระทำความผิด จะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเสมือนเป็นผู้กระทำความผิดมิได้ ถือว่าเป็นหนึ่งในสิทธิของปวงชนชาวไทยและกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองซึ่งประเทศไทยกับ 172 ประเทศได้เข้าร่วมเป็นภาคี และสำหรับงานวิจัยเรื่องปัญหากฎหมายเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมทางอาญาที่ไม่เป็นไปตามหลักการสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ได้ศึกษาปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนคริสตศักราช 1948 และกฎหมายที่เกี่ยวข้องทั้งของประเทศไทยและต่างประเทศ เป็นการศึกษาประเด็นทางกฎหมายเกี่ยวกับกระบวนยุติธรรมทางอาญาที่ไม่เป็นไปตามหลักการสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ รวมทั้งข้อเสนอแนะเพื่อนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขกฎหมายและระเบียบที่ไม่เป็นไปตามหลักการอันเป็นการคุ้มครองสิทธิของพลเมือง โดยทุกท่านสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ห้องสมุดสถาบันพระปกเกล้าหรือสแกน QR Code ที่ปรากฏขึ้น